สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการรักโลกทีวีนะคะ สมายรับหน้าที่เป็นพิธีกรภาคสนามค่ะ และตอนนี้นะคะมาอยู่ที่ที่ทำการของพรรคยุวธิปัตย์ค่ะ เดี๋ยวเราจะไปทำความรู้จักพรรคนี้กันเลยนะคะ ไปกันเลย
พวกเราพรรครักโลกครับตอนนี้เราอยู่กับเอ่อพรรค
ยุวธิปัตย์ค่ะ
เดี๋ยวให้แต่ละท่านแนะนำ
แนะนำตัวก่อนค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อต้นเต้ ซี เอ็ม ยู ค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อแก้วรอดฟ้าค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อซีเกมค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนิสาค่ะ
วันนี้เราก็จะมาทำการสัมภาษณ์เออพวกท่านสมาชิกพรรคนะฮะว่า
ว่าตอนนี้นะคะคิดยังไงกับพรรครักโลกที่เป็นมามืดมากในการเลือกตั้งครั้งนี้ค่ะ
เชิญเลยค่ะ
ก็รักโลกนะคะ ก็รักเขาด้วยค่ะ ก็รู้สึกอ่าเห็นเห็นคลิปแล้วนะคะดีใจค่ะ ผู้ชายฟินเวอร์ค่ะ
ค่ะนี่ก็ไม่เคยได้ยินพรรคพรรคนี้มาก่อนเลยนะคะ พอได้ยินชื่อแล้วก็กลับรู้สึกว่าพรรคนี้น่าจะมีอะไรดีๆ ให้กับนักศึกษาชาวมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ของเรานะคะ ก็ต้องดูผลงานต่อไปของพรรคนี้แล้วกันนะคะ
ค่ะก็เหมือนกันค่ะไม่ยังไม่เคยได้ยินนะคะพรรครักโลก แต่ว่าฟังชื่อแล้วก็น่าสนใจดีก็ไม่รู้เหมือนกัน น่าติดตามอะค่ะ
ฮะ
อยากอยากจะฝากอะไรถึงพรรครักโลกไหมคะ
อ๋ออยากฝากว่าติดตามผลงานอยู่นะคะ
เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับอีกสองผู้ลงสมัครจากพรรคยุวธิปัตย์กันนะคะ
ครับ สวัสดีครับ ผมไอซ์สังนรินทร์ยาวิชัยจากคณะศึกษาศาสตร์ ตัวแทนผู้สมัครพรรคนักศึกษายุวธิปัตย์เบอร์หนึ่งนะครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ตูนปณิสราปริญญาลักษณ์ค่ะ จากคณะวิทยาศาสตร์ ผู้ลงสมัครพรรคนักศึกษายุวธิปัตย์เบอร์หนึ่งค่ะ
ค่ะสำหรับคำถามนะคะ คิดว่าพรรคยุวธิปัตย์มีนโยบายอะไรที่คิดว่าโดนใจชาวมชมากที่สุดค่ะ
ใช่เลยครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบห้า ใช่ไหมครับ คริสต์มาสพอดีเนาะ ทุกๆวันนี้ที่ ยี่สิบห้า นี่นะครับ บริเวณหลังมอแล้วที่เรียกว่าเป็นแหล่งอาหารปากท้องของนักศึกษาชาวมชของเรานะครับ ก็เขาจะปิดทุกวันที่ ยี่สิบห้า ทางพรรคเราเนี่ยก็เลยมีนโยบายกาดซาวห้าครับ คือทุกวันที่ ยี่สิบห้า เนี่ยเราจะจัด ให้มีการ ให้มีตลาดอาหารราคาถูกราคา ยี่สิบห้า บาทบริเวณ อาร์ บี ห้า และทุกคนก็จะมา มี
ความสุข
ความสุขร่วมกันนะฮะเสียงหัวเราะร่วมกัน ฮ่าฮ่ากาดซาวห้าครับ แล้วก็เรายังมี นโยบายอีกหลายอย่างอยู่ครับตั้งสิบกว่านโยบายครับเช่นปฏิรูปขสมช จัดระเบียบรถ แล้วก็ อีกเยอะครับนายกสาวเสียงอะไรต่างๆนะครับ ก็อยากจะแนะนำให้พี่ๆน้องๆชาวมชของเรานะครับมาแวะชมบูธ แนะนำนโยบายของพรรคนักศึกษายุวธิปัตย์นะครับทั้งบริเวณที่พรรคนี้แล้วก็ ที่อมชนะครับเราจัดอยู่สองที่ครับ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 
ค่ะสุดท้ายนี้นะคะอยากให้พรรคยุวธิปัตย์ฝากถึงพี่น้องชาวมชให้มาเลือกตั้งกันหน่อยค่ะ
ค่ะสำหรับวันที่ เก้า มกรานี้นะคะ ขอเชิญชวนพี่น้องชาวมชนะคะ มาเลือกตั้งกัน แล้วก็ อ่าให้ <laughs> ให้พวก
โอเคนะครับ ก็ออกมาใช้เสียงกันเยอะๆนะครับ รักษาสิทธิเสรีภาพของนักศึกษาของเราทุกคนครับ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 
ค่ะสุดท้ายนี้นะคะตูนก็อยากฝากความคิดถึงจิมมี่หงนะคะ ผู้สมัครฝ่ายบุคคลของพรรครักโลกด้วยนะคะ
ขอบคุณครับ
ค่ะขอขอบคุณพรรคยุวธิปัตย์มากค่ะขอบคุณค่ะ
ครับบ๊ายบาย
แพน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 
พรรคนักศึกษายุวธิปัตย์เบอร์หนึ่งครับ
ค่ะ และตอนนี้นะคะไมค์ก็มาอยู่ที่พรรค สิบสอง ประสานแล้วค่ะ เดี๋ยวไปทำความรู้จักกับพวกเขากันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรคะ
ชื่อสิบค่ะ
ชื่ออะไรคะ
สวัสดีค่ะ ชื่อสองค่ะ
พวกเรามาจากพรรคนักศึกษา สิบสอง ประสานค่ะ
ค่ะ ค่ะคิดยังไงกับพรรครักโลกที่ตอนเนี้ยถือว่าเป็นมามืดแล้วก็มาแรงมากในการเลือกตั้งครั้งนี้ค่ะ
อ๋อ พรรคที่เอ่อลง YouTube ใช่ไหมคะ ตอนนี้ยอดวิวประมาณ เจ็ดร้อย ล้านวิวแล้วนะคะ ดิฉันก็ตกใจมากตอนแรกที่เห็น คือแบบว่ามีคนหนึงหล่อมากค่ะ คนแบบร่างอ้วนๆหน่อยค่ะ ไม่รู้เขาชื่อชื่อนุกหรือเปล่านะคะ หล่อมากค่ะดิฉันอยากได้เป็นสามี อยากได้เป็นสามี อยากได้เป็นสามีมากเลยค่ะ Oh no คิดว่าพรรคนี้นะคะมันมันเป็นพรรคที่สร้างสรรค์นะคะ คิดว่าเขาแบบว่ามีแบบ performance นะคะเขาแบบมีความสามารถที่จะกล้าออกมาโชว์ความสามารถของตัวเองอะค่ะ
ใช่ค่ะ อีนี่ตอบไปหมดแล้วค่ะ
ค่ะ อยากจะฝากอะไรถึงพรรครักโลกไหมคะ
ก็อยากจะฝากนะคะ ถ้าเขาตั้งใจเข้ามาทำงานพัฒนามชนะคะ ก็อยากให้เขานะคะ พัฒนามชให้ถึงจุดสุดยอดนะคะ แล้วก็ปีหน้านะคะจะ ห้าสิบ ปีมชแล้ว ก็อยากให้เขาช่วยพัฒนาในทุกๆ เรื่องให้มชก้าวเป็นอันดับหนึ่งของประเทศไทยเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ
นอกจากนี้ก็ขอเชิญชวนอ่ะพี่น้องมชทุกคนนะคะ เข้ามาเลือกตั้งกันนะคะ เพื่อเลือกคนคุณภาพเข้ามาทำงานเนาะ
ค่ะ อย่าลืมนะคะ เลือกตั้งเป็นหน้าที่เลือกคนดีมาพัฒนามหาวิทยาลัยเชียงใหม่ของเรานะคะ
ค่ะ เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับผู้ลงสมัครจากพรรค สิบสอง ประสานกันนะคะแนะนำตัวหน่อยค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อหญิงนะคะ อยู่คณะสังคมค่ะ ลงสมัครเป็นรองนายกค่ะ
ครับ ชื่อรุจนะครับจากคณะรัฐศาสตร์นะครับ ลงสมัครเป็นนายกสโมสรนักศึกษาครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อมินตี้นะคะ จากวิทยาลัยศิลปศาสตร์และเทคโนโลยีค่ะ ลงสมัครในตำแหน่งรองนายกคนที่หนึ่งค่ะ
สวัสดีครับ ชื่อเกื้อเกื้อกูลชัยวุฒินะครับ จากคณะศึกษาศาสตร์ครับ ลงสมัครในนามรองนายกสโมสรนักศึกษา คนที่สามครับผม
ข้างหลังไหม
สวัสดีครับ ชื่อตีนะครับ อภิสิทธิ์สว่างสว่างมณีเจริญ จากคณะเทคนิคการแพทย์นะครับ ลงสมัครเป็นฝ่าย โสตทัศนูปกรณ์ครับ
ครับ สวัสดีครับ ชื่อเต็งนะครับ ธานีคังศิลป์จากคณะวิทยาศาสตร์ ลงสมัครในตำแหน่งผู้ช่วยนายกฝ่ายสวัสดิการนะครับ
ครับผมติวุฒานชัยสำนึกครับจากคณะเกษตรศาสตร์ครับลงฝ่ายการเงินและทรัพย์สินครับ
โยโยโยค่ะพรรคสิบสองประสานคิดว่าเรามีนโยบายนโยบายอะไรที่คิดว่าโดนใจชาวมชมากที่สุดค่ะ
ครับสำหรับนโยบายของเรานะครับ ก็คือนโยบายเพิ่มจุดประชาสัมพันธ์กลางนะครับ ภายในมหาลัยนะครับ อย่างของเราก็จะมีการเพิ่มจอ แอล อี ดี นะครับ แล้วก็สื่อเสียงตามสายนะครับ ตามแต่ละคณะแล้วก็จุดสำคัญของมหาลัยครับ
ค่ะแล้วปัจจุบันเนาะพวกเราก็เล็งเห็นถึงว่าปัญหาของมชของเราเนี่ยในทุกๆกิจ ในทุกๆกิจกรรมอะค่ะคือเหมือนมีการประชาสัมพันธ์ที่ไม่ทั่วถึงค่ะทำให้นักศึกษาเนี่ยเข้ามาร่วมกิจกรรมได้ได้อย่างไม่เต็มร้อยเนาะแล้วอีกอย่างหนึ่งอะเรายังเสียค่าในการประชาสัมพันธ์ไปอย่างสิ้นเปลืองเนาะอย่างเช่นทำโปสเตอร์หรือจะเป็นการทำคัตเอาต์การทำไวนิลเนี่ยทำให้เราหมดงบประมาณไปในจุดๆนี้เยอะพอสมควรเราเลยทำนโยบายหรือคิดนโยบายนี้เพื่อขึ้นมานะคะเพื่อให้น้องๆมชหรือพี่ๆมชเนาะก็คือเหมือนมีสื่อประชาสัมพันธ์กลางประชาสัมพันธ์กลางแล้วก็ประหยัดอีกด้วยนะคะ แล้วก็นโยบายต่อไป
นะครับ ส่วนนโยบายที่เด่นหลักๆอีกข้อหนึ่งครับ คือการเพิ่มรถขสมชครับ ก็คือเพิ่มทั้งฝั่งภายในมหาวิทยาลัย และก็จากเส้นทางจากมชไปสวนดอกและมชไปแม่เหียนะครับ ซึ่งพวกเราเห็นว่ารถยังไม่เพียงพอต่อความต้องการของ นักศึกษา และยังอีกทั้งยังมีการเพิ่มแผนที่ ให้เพื่อ แผนที่นะครับ
<laughs> ค่ะแล้วคือที่เราเพิ่มแผนที่เนาะเหมือนก็ทำให้นักศึกษาทุกคนอ่ะหรืออ่านักท่องเที่ยวเนี่ยได้รับรู้ถึงสถานที่เนาะและอีกอย่างหนึ่งอ่ะคนจีนจะได้ไม่ต้องมาถามทางเราด้วยค่ะเพราะตอนนี้เราก็ยังอาจจะยังไม่ค่อยแข็งอิงกันเท่าไหร่เนาะก็อาจจะบอกทางกันไม่ถูกต้องเนี่ยอาจจะคนจีนอาจจะไปผิดพลาดก็เป็นการลดปัญหาตรงนี้ด้วยนะคะ
ค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ อยากจะให้เชิญชวนพี่น้องชาวมชออกมาเลือกตั้งในวันที่ เก้า ค่ะ
ค่ะก็วันที่เก้านะคะก็ในการเลือกตั้งนี้นะคะก็เหมือนเป็นอ่าเป็นการเรามาใช้สิทธิ์ใช้เสียงเนาะเราจะไม่ควรนอนทับสิทธิ์เนาะและการเลือกตั้งเนี่ยอยากให้น้องๆพี่ๆมชทุกคนนะคะเหมือนตระหนักกับการเลือกตั้งนิดนึงหรือไม่มากๆเลยก็ได้เพราะเราการที่เราจะเลือกผู้นำของเราเนี่ยเราต้องเลือกจากทั้งคนที่ทำงานมีประสบการณ์เข้ามาพัฒนามชของเราให้ก้าวไกลเนาะยังไงวันที่เก้านะคะก็อย่าลืมพวกเรานะคะพานักศึกษาสิบสองภาษาเข้าคูหากาเบอร์สองนะคะ อย่าลืมนะมาเลือกตั้งกันเยอะๆนะคะ
ค่ะ ขอขอบคุณพรรคสิบสองประสานมากนะคะ ขอบคุณค่ะ สิบสองประสานเบอร์สองเย้ ค่ะ และตอนนี้นะคะไมค์ก็อยู่ที่พรรครักโลกค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะ ว่าตอนนี้พวกเขากำลังทำอะไรกันอยู่ค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ เฮ้ยตื่นได้แล้วค่ะ ตื่นค่ะ ตื่นขึ้นมาเดี๋ยวนี้เลยนะคะ
อะไรกัน เอ้า
สวัสดีค่ะ
โอ้ย ครับสวัสดีครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับผม
ค่ะแนะนำตัวกันหน่อยค่ะพรรครักโลกค่ะ
ผมอัลฟาวลากอน ตำแหน่ง อะไรวะ
รองหัวหน้าพรรค
อ๋อ รองหัวหน้าพรรคฝ่ายกิจกรรมนักศึกษาครับผม
ครับผมนุกนะจ๊ะครับหัวหน้าพรรครักโลกครับผม
ส่วนจิมมี่ถงคุงครับ ฝ่ายบุคคลครับ
ค่ะพรรครักโลกมีอะไรจะฝากถึงพรรคยุวธิปัตย์แล้วก็พรรคสิบสองประสานบ้างคะ
ก็ ต้องพูดเลยนะฮะว่า อันนี้การเมืองปีนี้การเมืองในมชปีนี้นี่เข้มข้นมาก เราขอบอกเลยว่านโยบายของยุวธิปัตย์นะฮะกับสิบสองภาษานะครับถือว่าดีครับแต่ของเราครับทำไมครับคุณอัลฟา
ดีกว่าเยอะ
อ่าอย่างเช่นอย่างเช่น
อ่า ยัง
นโยบายนโยบายที่น่าสนุกสนับสนุนของเขาคือ
ใช่แล้วครับ
นโยบายเนี่ยนะ
อ่าของยุวธิปัตย์อะไรนะ
ที่ประกาศเซาห้า
อ่า
เออกาเสาห้า
ของเขานี่จะจัดในวันที่ ยี่สิบห้า ที่กาดหลังมอปิด
เออเพราะว่าหลังมอนี่ไม่มีร้านไหนมาเปิดเลยแทบไม่มีเปิดเลยแล้วเด็กมชาวมอชอเนี่ยจะหาข้าวกินลำบากอ่
อ่า อ่
อ่า
า
าใช่
ปัญหานี้นะจะหมดไป
อืม
แต่ว่าเออเนื่องจากเขามีกาดเซาห้าไงอ่า
เนื่องจาก อ่าแต่แต่ของเราทำดีกว่าครับของเราจะทำ
อ่า
ทำอะไรครับพี่
กาดซาว สี่จุดห้า
ลดไป ศูนย์จุดห้า เลยทีเดียว
อ่าเราถูกเราถูกกว่าเลย
ศูนย์จุดห้าถูกกว่า
ทำไมครับ
ฮะเราถูกกว่าไง
นี่นะครับผม
อ๋อ
เกตครับเกตครับเกตครับ
อ๋อราคาเราจะถูกกว่าเลย
อ่า
คอนเซปต์ตลาดกาดสี่ซาวสี่จุดห้าของเรา จะจัดในวันที่ ยี่สิบสี่
ตอนนี้คืน
เวลาเที่ยงคืน
โอ้โหคนนี้ล้นหลามเลยทีเดียว
ล้นหลามเลยทีเดียว
อ่าจัดถึงเที่ยงคืนสิบห้านาที
โอ้โห เก็บเร็วขนาดนั้น
รีบรีบเป็นเป็นต้องรีบ
ผู้หญิงทำไงคะผู้หญิงหอปิดสี่ทุ่ม
ผู้หญิง
ไม่ใช่ปัญหาเพราะว่าเราปลูกแตงกวาไว้แล้ว ปลูกแตงกวาตามหอไว้แล้วไม่ต้องกลัว
ครับคุณสมัยไม่ต้องกลัวฮะเราปลูกแตงกวาไว้แล้ว อ่าโอ้ยท่านี้แม่งเมื่อยมากเลยนะ อ่าแล้วสำหรับมีมีนโยบายนี้อีกคือทั้งเป็นเป็นอ่าส่วนที่เรียกว่าเหมือนกันของทั้งสองพรรคก็คือว่า จะติดจอ แอล อี ดี อ่า
อ๋อ
เพื่อแบบว่าการประชาสัมพันธ์อะไรอย่างงี้อ่าแต่พรรคเราครับเปลี่ยนครับ จอ แอล อี โอ ครับ
โอ้โหเป็นจอ
โอ้โห
IMAX สี่มิติ
โอ้แอล
อ๋อ
อี โอ เลยเดียว
จอ แอล อี โอนี่
โอ้ ดูทีนึงนี้มึนเลย
โห
เมาบ้างอะ
ถ้าถ้าได้เสพนี่โอ้กึมกึม
เออกลุ่มกลุ่มนี้ยิ่งยิ่งกินยิ่งนานยิ่งยิ่งใช้ได้เลย
โอ้โห
อ่าแน่นอนครับ
ยิ่งมาภาพยิ่งมา
ภาพยิ่งมาห้องน้ำนี้ไม่ต้อง
อ่าครับผม
เออ
กลัวเต็มถุงดำเต็ม
อ่า โอเค
ใครนี่อยากดูแบบภาพสามมิตินี้ไม่ต้องเลยพอกินเอ้ยพอเอ้ยพอได้ดูจอ แอล อี โอ เนี่ยหืมสักพักภาพเริ่มซ้อน
อ่
ทำลงก่อน
เริ่มทรงตัวค่อยไม่ค่อยอยู่
า อ่า อ่
อ่า
อ่า
า
แต่
สำหรับสำหรับใครที่ไม่ชอบจอ แอล อี โอ อาจจะแบบ high class ขึ้นมาหน่อย
อ่า
อ่า
จะเป็นจอนำเข้าจากญี่ปุ่น
อ่าจอ
จอฮันเนกเนะ
ในกินนี่
เออโอ้
จอ
หรือว่าคน
แฮนเนกเนะเลย
บางคนนี่อาจจะชอบการเปลี่ยนแปลงก็จอเชงเชงเชง
อ่า อ่าแชง
เจงเจ
แชง
ง
เชง
การเปลี่ยนแปลงที่นำเข้าคือแชง
เจง
export export
เอ
ย่า
เออส่งออกวะ export
อ
ไอ้พอส่งออกพี่พี่ภาษาอังกฤษพี่ได้เกรดเท่าไหร่เนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยวเรา
อ่ะ
อ่ามีอะไรนะ อะไรวะ
เพิ่ม
อ่าเพิ่ม
พรรคสิบสองประสานเขามีนโยบายที่นักท่อง
ครับ
เขามีนโยบายเพิ่มแผนที่
เพิ่มแผนที่เพราะว่านักท่องเที่ยวเขาจะได้รู้ว่าอะไรอยู่ที่ไหน
ชาวจงชาวจีน
แต่เราจะเปลี่ยนแผนที่นี่เปลืองงบเปลืองงบ
เปลืองงบประมาณ
เราใช้อะไรครับคุณอัลฟา
เราใช้เชือกฟางครับ
โอ้โห
อ่า
มัดมัดตามเก้าไม้ ตามต้นไม้ทีละต้นทีละต้นอยากไปอ่างแก้วอยากไปอ่างแก้ว
โอ้โห จับเชือกไปเลย
จับเชือกสีแดง
เออ
สีแดงอยากไปสะ
ยูยู
ฮะ
บอกว่ายูยูยูจับเชือก
จับเชือกจับเชือก
เชือก
เออ
เชือก
เชือกเลย
เชือก red เชือก red
เออ red line red line
เลเชือก
red red line เออ red line
เลลายอะ
ถ้าอยากไปสารธรรม
yellow yellow ฟาง
yellow yellow บาง
yellow line
อ่
เลย
yellow line
า
ยังไงก็ไม่มีหลง
อ่าให้ตามเส้นเชือกที่มัดตามเกาไม้ไป
เออ
นี่แหละแผนที่ที่เปลืองงบประมาณเราจะ
อืม
อ่าอ่า
ไม่มีอีกต่อไปอ่า
แล้วมีอะไรอีกมีอะไรอีก
เอาไหมพี่ เพิ่มเพิ่มยุวฮิตปัดเพิ่มกล้องวงจรปิด
อ่าแต่เราจะไม่เพิ่มเหมือนเขาเราจะเพิ่มกล้องวงจรปิดในห้องน้ำ
อ่า
ใช
เออ่ติดในห้องน้ำเลย
เพราะว่าเพราะว่าอะไรบางคนลืมของในห้องน้ำไง
ใช่ลืมพวกสบู่ลืมแชมพูลืมแปรงสีฟันลืมกางเกงใน
อ่า
เราเราจะติดติดไว้ในห้องน้ำเลยเพื่อเช็คไงว่าใครขโมยไปชอบ
อ่า
อ่า
แล้ว
หายไง
แล้วแล้วชอบมีพวกแบบว่าเขียนเขียนประตูห้องน้ำใช่ไหม
อ่า
เรา
รู้เลยเดี๋ยวรู้เลยว่าเขาคนนั้นคือใคร
เราติดกล้อง เราติดกล้องในห้องน้ำถ้าเกิด
ใช่
เออ
ว่ากล้องตัวเนี่ย ถ่ายจากข้างบนอ่ะอาจจะไม่เห็นหน้าชัด
อ่า
กล้องของเราจะถ่ายขึ้นมาจากข้างล่างอ่า เพื่อความชัดเจนของใบหน้า
ไป อาจจะไม่ชัดเจนที่ใบหน้าอาจจะไปชัดเจนที่อื่น
โอ้ที่ไหนวะพี่
หัวเข้าหัวเข้าหัวเข้า
อ๋อ
อ่าครับผมอ่าเดี๋ยว
เลิกอย่าง
อ่าแล้วเดี๋ยวมีนโยบายอะไรนะของของเอ่อทาง
ทางภาคไหนสักภาคนี่แหละ
อ่าเขาจะเพิ่มถังขยะ
อ่า
ใช่
อืม
เราเราพรรคเรามองว่าเอ้ยถ้าเพิ่มถังขยะคนจะคิดว่าเฮ้ยถังขยะมีเยอะว่ะ เราก็เลยช่วยกันโอ้ซื้อกันบรรลัยเลยขยะเพิ่ม
ซื้อ ซื้อขยะ
อืม
พรรคเราจะทำการ
ลดถังขยะเหลืออยู่ถังขยะเดียว
อ้าวทำไมล่ะครับแล้วคนที่จะทิ้งนี่ทำไงครับ
จะตั้งไว้ที่ตรงอ่าหอนาฬิกาเออตรงนั้นที่เดียวจากนั้น
รถเยอะแยะเนี่ยนะครับ
ใช่คนก็จะไม่กล้าซื้อขยะเยอะไงเราจะลดขยะได้อย่างประมาณ แปดสิบสองจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ของโลกใบนี้เลยทีเดียวเชียว
ชิบหายแล้วเขาจะไปทิ้งกันที่ไหนล่ะครับ
เขาก็ไม่ซื้อขยะไง
เอ้า ไอ้ชิบหายปกติเขาก็ไม่ซื้อขยะหรอกเขาซื้อของกินแล้วมันเป็นขยะ
ก็บางคนเขาก็กินถุงหนังเซลไปเลยไงไอ้สัตว์เออทิ้ง
ค่ะตอนเนี้ยมีคนถามเข้ามาเยอะมากๆเลยว่านโยบายของพรรครักโลกเนี่ยทำจริงๆหรือเปล่าหรือว่าแค่แบบเอาออกมาเล่นๆโจ๊กๆเฉย
โอ้ยนี่
ดูถูกกันมาก
ถือว่าดูถูกกันเลยทีเดียวเชียว
เอาเท้ามาถีบหน้าถีบหน้าถีบหน้ากันเลยดีกว่า
คนเดียวนะ
ตอนนี้ครับตอนนี้ครับคุณพิธีกรครับเราเราได้เริ่มเริ่มดำเนินดำเนินนโยบตามนโยบายเราแล้วคือ ขุดคลอง
ขุดคลองครับ
ขุดคลองแทนถนน เดี๋ยวถ้าทุกคนเริ่มแบบว่าอะไรนะไม่ไม่เชื่อไม่เชื่อว่าเราทำจริงเปล่าเดี๋ยวไปดูภาพกันเลยครับไปดูภาพกันหนึ่งสอง
ปิ้ง
หนึ่งสองสามอ้าวสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมผมหัวหน้าพรรครักโลกครับและนี่รองหัวหน้าพรรคครับผม
โอ้อีกแล้ว
จากที่เราได้ออกนโยบายไปนะฮะว่าเราจะแก้ปัญหาจราจรโดยการขุดคลองตอนนี้นโยบายเราเริ่มเริ่มทำแล้วครับ
อ่า
เราเรามาดูอดีตรองหัวหน้าพรรคกับลูกทีมกำลังขุดคลองอยู่
ใช่ครับก็ดูนะครับโอ้
ซ้ายหน่อยพี่ซ้ายหน่อยซ้ายหน่อยซ้ายหน่อยพี่ซ้ายหน่อย
เลี้ยวขึ้นเลี้ยวขึ้นเลี้ยวขึ้น
อันนี้เอาขึ้นนะพี่เอาขึ้นเอาขึ้นขึ้นทางนี้นะครับพี่ทางนี้ครับโอเคครับพี่ทางนี้ครับพี่
คุณอัลฟาครับตอนนี้สถานการณ์เป็นไงบ้างครับ
ตอนนี้นะครับผมจะเป็นอุปนายกฝ่ายกิจกรรมนักศึกษานะครับผมเราเริ่มจากข้างล่างนู้นนะครับ เริ่มจากข้างล่างนู้นขึ้นมาตอนนี้เรามาถึงบริเวณอ่างแก้วแล้วครับต่อไปเราจะ เยื้องออกไปทางอีคอนนะครับเริ่มจากคณะอีคอนก่อนเพราะตรงนี้มันจะเป็นที่ที่ขุดง่ายที่สุดมีน้ำเยอะด้วยเราจะสามารถใช้น้ำในการช่วยขุดได้ครับแล้วเราจะปล่อยน้ำเนี่ยลงมาเลยครับถ้าเราเราขุดเสร็จ คาดว่าโปรเจกต์นี้จะเสร็จประมาณอีกห้าสิบปีข้างหน้าครับ
เดี๋ยวจะขยายคลองที่หลังจะขยายคลองที่หลัง
จะค่อยๆขยายครับ
อ่า เอาคุณผู้ชมครับตอนนี้เราก็ มาถึงช่วงสุดท้ายของเราครับอย่าลืมนะครับพรรครักโลกนะครับเบอร์ห้านะครับฝากไว้อ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับเราทำจริงจากใจจริงนะครับอย่าลืมนะครับเบอร์ห้านะครับสโลแกนเราหลอกง่ายใช้ง่ายด่าอะไรก็ไม่โกรธเบอร์ห้า
อ่าครับผมก็เห็นแล้วนะครับว่าเราเริ่มทำตามนโยบายของเราจริงๆนะเป็นไงครับคุณสมัยเชื่อหรือยังครับ
ๆเชื่อแล้วค่ะ
ค่ะ เอาคืนมาครับ <laughs> แล้วก็นโยบายเราครับทำได้จริงฮะถ้าทุกท่านกล้าเลือกอย่างที่เราบอกไว้
ใช่
ถ้าเรากล้าถ้าท่านกล้าเลือกเราก็
ก็กล้าทำครับ
แต่สิ่งแรกที่เราจะทำคือลาออกครับ <laughs> อ่าโอเคครับก็นโยบายเราก็สามารถทำได้จริงๆครับ
ใช่
อ่า
ขอบคุณครับ
ค่ะสุดท้ายนี้นะคะ เดี๋ยวให้พรรครักโลกเนี่ยเชิญชวนชาวมชออกมาเลือกตั้งในวันที่ เก้า กันหน่อยค่ะ
อ่าก็วันที่ เก้า มกราคมนี้นะฮะก็ อยากจะเชิญชวนให้ทุกคนนะมาออกมาเลือกตั้งกันนะครับใช้ใช้เสียงครับ เลือกคนดีเข้ามาบริหารมชของเรา
ครับ ก็อย่าลืมมาเลือกกันเยอะๆนะครับผมแบบ เบอร์ห้าครับผม เชื่อผม ผู้ท่านจะเสียใจไปตลอดชีวิต
นั่นแหละถือว่าเป็นนำสิ่งที่ดีสู่ชีวิตนะครับ เหมือนโตชิบ้านะครับ ขอให้ทุกคน ไว้ใจพวกเรานะครับ วันที่ เก้า มกราท่านนะครับ เด็กมชบางคนหลายคนเลยที่แบบไม่รู้ไงว่าเลือกวันที่เท่าไหร่ไงโหครูไม่ได้มีความสนใจเลย อยากให้ชาวมชนะครับ ลุกขึ้นมาครับ ลุกเหมือนผมนะครับ
ลุกเหมือนผม
เออนะครับ ก็อยากจะฝากไว้นะครับ วันที่ เก้า มกรานะครับ อย่าลืมจริงครับ จากใจเลยทีเดียวเชียวนะครับ อ่า
และสุดท้ายครับฝากไว้ครับ
ก็อยากจะบอกว่า
อ่า
เออ
สโลแกนพรรคเรา
สโลแกนพรรคเราเนี่ยเนอะอ่ะ
หนึ่งสองสาม
หลอกง่าย ใช้ง่าย ด่าอะไรก็ไม่โกรธเบอร์ว่า
พรรครักโลกไปแล้วแม่
ค่ะเดี๋ยวเราจะปล่อยให้หนุ่มๆของพรรครักโลกไปหลับกันต่อนะคะบ๊ายบายฝันดีนะคะ
สวัสดีครับ
มานอนด้วยกันไหมครับ
ถ้าเต็นท์ใหญ่กว่านี้นี่เข้าไปแล้วค่ะ บ๊ายบายเดี๋ยวรูดซิปให้ค่ะบ๊ายบายค่ะ
นอนนอนนอน
ถึงเวลาแล้วพี่
มันไม่ smooth
พี่นอนนอนพี่
อ่ะ
บ๊ายบาย ค่ะ แล้ววันนี้นะคะ สมัยกับรายการรักโลกทีวีต้องลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมไปกดไลค์พรรครักโลกใน YouTube เอ้ยไม่ใช่ใน YouTube แล้วก็ใน Facebook นะคะ บ๊ายบาย
ว่าสองแปดเปลี่ยนว่าสองแปดเปลี่ยน ทราบแล้วเปลี่ยนทราบแล้วเปลี่ยนอยู่ตรงไหนเปลี่ยน อยู่ตรงไหนเปลี่ยน
ผมครับจากหน่วยหน่วยงานรักษาความปลอดภัย ของพรรครักโลกนะครับ เราได้รับแจ้งจาก ข้างนอกนะครับ ว่ามีคนจรจัดต้องการได้รับความช่วยเหลือนะครับ คือ เราจะไปช่วยเขานะครับ ตามมาครับ
ขึ้นรถขึ้นรถ
ค่ะขณะนี้นะคะ เวลาตีสี่ครึ่งค่ะ มาได้รับข่าวจากพรรครักโลกนะคะ ว่าพบผู้ประสบภัยที่บริเวณหน้าสนามกีฬากลางค่ะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูกันนะคะ ว่าผู้ประสบภัยท่านนี้เป็นใครค่ะ คุณลุงคะคุณลุง คุณลุงมาอยู่ทำไมตรงนี้คะคุณลุง
หนาว
คุณลุงไม่มีบ้านอยู่เหรอคะคุณลุง
ไม่มีเรียนนานเขาไม่อยู่หอ
คุณลุงเป็นอะไรมากไหมคะ
เป็นงานหนาว
ค่ะ แล้วตอนนี้นะคะพรรครักโลกก็ได้มาช่วยเหลือผู้ประสบภัยท่านนี้แล้วค่ะ อุ่นขึ้นไหมคะคุณลุง
อุ่นอุ่นอุ่น
ลุงครับ เป็นไรไหมครับ
หนาวหนาว ปวดหัวปวดหัวมากเลย
ไปไปโรงพยาบาลไหมครับ
ไม่ไปไม่ไปไม่ไป
โอเคหลับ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 สบายครับคุณลุง
ค่ะ เดี๋ยวเราจะไปสัมภาษณ์ฝ่ายยามจากพรรครักโลกกันนะคะ สวัสดีค่ะ แนะนำตัวหน่อยค่ะ
สวัสดีครับผมอาเลสนะครับ
สวัสดีครับผมจาเนียบนะครับ
ค่ะ
ก็ สิ่งที่พวกผมอยากจะพูดนะครับภาระอันยิ่งใหญ่มากับพลังอันใหญ่ยิ่งนะครับ
ครับก็คนดียังอยู่ในสังคมต่อไปนะครับ
วสแปดเปลี่ยนสอบเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน
ค่ะ แล้วตอนนี้นะคะ ผู้ประสบภัยของเราก็ได้รับการช่วยเหลือเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็อย่างน้อยนะคะพรรครักโลกก็ยังทำให้เราได้รู้ว่ายังมีคนดีอยู่ในสังคมนะคะ วันนี้สมัยไมไมขอลาไปก่อนพร้อมกับรายการรักโลกทีวีไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย
ระวังรถรถไม่มีใครถอยหลังระวัง